สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีมุมมองของแฟนลูกหนังชาวต่างชาติต่อประเด็นที่ถูกพูดถึงกันมากที่สุดในวงการฟุตบอลไทยของเราในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมามาฝากกัน กับความคิดเห็นของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่น หลังจากที่ล่าสุดในวันนี้ สื่อในบ้านเขาได้มีการตีข่าวใหญ่กันแล้วว่า ซุปเปอร์สตาร์ชาวไทยของเราอย่างชนาธิป Songkrasin กำลังที่จะย้ายกลับมาเล่นในประเทศไทยในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัวราว 280 ล้านเยน โดยมีสโมสร BG ปทุมที่เป็นตัวเต็งในการคว้าตัวเข้าไปร่วมทีม ซึ่งจากข่าวที่ออกมาตรงนี้ก็ทำให้ได้รับความสนใจจากแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นกันอยู่มากพอสมควร โดยในเว็บไซต์ Yahoo Sport Japan ก็ได้มีชาวญี่ปุ่นที่ได้ออกมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้ข่าวนี้กันนับร้อยคน ในขณะที่ในทวิตเตอร์และก็ในเว็บบอร์ดของทีมซัปโปโรและก็ Kawasaki Frontale ก็มีแฟนบอลที่ได้ออกมาโพสต์แสดงมุมมองเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกไม่น้อยด้วยเช่นกัน โดยแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นเขาจะมีคอมเมนต์ถึงข่าวนี้ของเจชนาธิปกันไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูครับ โดยแฟนบอลคนแรกที่ได้มาแสดงมุมมองถึงข่าวการย้ายกลับมาเล่นในเมืองไทยของชนาธิปว่า ผมคิดว่าระดับของไทยลีกนั้นกำลังสูงขึ้นมานะ แต่ผมก็ยังคงต้องการให้ชนาเล่นอยู่ในประเทศญี่ปุ่นต่อไปอีกสักหน่อย บ้านเก่าของเขาอย่างซัปโปโรก็กำลังอยู่ในตำแหน่งที่ดี เขาจะสามารถเป็นไพ่เด็ดในการพาทีมเข้าถึงระดับท็อปได้เลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความเสียดายนักเตะไทยของเราด้วยว่า เขาย้ายไปอยู่กับทีมอื่นในเจลีกไม่ได้หรือไง หรือว่าหลายทีมไม่สามารถคว้าตัวผู้เล่นอายุ 29 ที่มีค่าย้ายทีมแบบนี้ แต่ก็อย่างที่หลายคนพูดนั่นแหละ มันจะน่าเสียดายถ้าเขาต้องกลับไปเล่นที่ประเทศไทยในช่วงเวลานี้ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมว่า ถ้าเขาค่าตัวประมาณ 100 ล้านเยน มันก็น่าที่จะมีหลายสโมสรในเจลีกรวมทั้งสโมสรเก่าอย่างซัปโปโรที่สนใจเขา แต่กับเงินจำนวน 280 ล้านเยน มันถือว่าเป็นจำนวนที่สูงเลย แต่สำหรับตัวนักเตะเองแล้ว เมื่อพิจารณาที่อายุ ผมแน่ใจว่าเขายังคงมีความรู้สึกให้กับเจลีก ในขณะที่คนต่อมาก็มองต่อไปด้วยว่า ในแง่ของความสามารถแล้ว ผมคิดว่าเขายังสามารถเล่นได้ในประเทศญี่ปุ่น และผมก็ต้องการให้มันเป็นแบบนั้น แต่ในแง่ของเงินแล้ว มันยากเลยที่จะมีการย้ายทีมแบบซื้อขาดในประเทศญี่ปุ่น มันมีหลายสโมสรที่น่าจะยกมือเพื่อขอยืมตัวเขา แต่นั่นมันคงไม่ใช่สิ่งที่ต้องการสำหรับคาวาซากิ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมเกี่ยวกับข่าวนี้ของนักเตะไทยของเราหลังจากที่ไม่ประสบความสำเร็จในการเล่นให้กับทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ว่า ผมคิดว่าชนาธิปนั้นเป็นผู้เล่นที่มีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมนะ เพียงแต่เขาไม่สามารถผลิตผลงานที่มันดีได้ เพราะไม่ได้ถูกใช้งานในตำแหน่งที่เขาสามารถใช้ความสามารถของเขาอย่างมากที่สุดได้ ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองไปถึงปัจจัยที่ทำให้นักเตะไทยของเราไม่ประสบความสำเร็จในการเล่นให้กับฟอนตาเล่ว่า ในทีมซัปโปโรเขาถือว่าเป็นผู้เล่นตัวปัญหาที่ต่อกรด้วยได้ยากมากแต่ที่คาวาซากิ เขากลับไม่สามารถทำงานได้ดีเพราะเขาไม่ได้ลงเล่นในตำแหน่งที่มันควรจะใช้งานเขา คาวาซากิใช้เงินไป500ล้านเยนเพราะคิดไปถึงเรื่องอื่นที่นอกเหนือจากการเล่น แต่ในตอนจบมันกลับต้องสูญเปล่าซึ่งแฟนบอลคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยความข้องใจต่อไปด้วยว่า ผมเองก็ยังคงสงสัยนะว่าทำไมชนาธิปที่ทำผลงานได้ดีในตำแหน่งชาโดถึงได้ถูกคว้าตัวไปในเมื่อมันชัดเจนว่า มันไม่มีตำแหน่งที่จะใช้งานเขาเลยในระบบ 4-3-3 ของฟอนตาเล่ซึ่งคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงประเด็นนี้ได้อย่างน่าสนใจว่า ชนาธิปเนี่ยเป็นเหยื่อจากการเสริมทัพของฟอนตาเล่ที่พวกเขาไม่สนใจรูปแบบการเล่นและก็ความเหมาะสมของระบบทีมเลย สิ่งเดียวที่แผนกเสริมทีมสนใจมันก็คือเรื่องของการส่งเสริมการขาย ที่คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มองว่าชนาเนี่ยเป็นเหยื่อจากการที่คาวาซากิไม่สามารถคว้าตัวอูซามิได้แล้วหันกลับมาให้ความสนใจในตัวชนาแบบฉับพลัน ทั้งที่มันเป็นประเภทของผู้เล่นที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงข่าวนี้ไปถึงผลงานที่ไม่ปังกับฟอนตาเล่ของชนาธิปว่า ผมมองว่าตอนที่อยู่กับซัปโปโรเขานั้นได้รับอนุญาตให้ทำสิ่งต่างๆได้อย่างอิสระ แต่ในคาวาซากิเขามีบทบาทที่ได้รับการมอบหมายและไม่สามารถเล่นในบทบาทหลักได้ซึ่งคนต่อมาก็มองถึงอุปสรรคของเขาในการเล่นในทีมฟอนตาเล่ด้วยว่าเขาก็แค่พยายามทำอะไรตามที่ได้ถูกบอกมาและการเคลื่อนที่ของเขามันก็ได้ถูกผูกเอาไว้ มันดีกว่าที่จะได้เล่นฟุตบอลแบบลื่นไหลได้อย่างฟุตบอลของมิชา ซึ่งคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมมาถึงเรื่องนี้ไปอีกด้วยว่า ตอนอยู่ในทีมซัปโปโรเนี่ยเขาได้ถูกใช้งานในตำแหน่งที่เป็นตัว shadow ที่คอยรับบอลในพื้นที่แคบเพื่อพาบอลผ่านคู่แข่งและสามารถทะลุไปถึงสถานการณ์ในการผ่านบอลหรือยิงประตู แต่อย่างไรก็ตามในกรณีของทีมคาวาซากิ มันไม่มีตำแหน่ง shadow ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ซึ่งคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่าเมื่อตอนที่เขาเล่นให้กับซัปโปโรเขาสามารถมีบทบาทที่สำคัญเพราะว่าทีมได้ถูกทำให้เป็นทีมสำหรับชนาธิป แต่ที่ฟอนตาเล่เขาต้องลงเล่นในบทบาทที่มันจำเป็นในทีมที่ได้ถูกจัดมาไว้แล้วขณะที่คนต่อมาก็มีมุมมองเพิ่มเติมถึงเขาไปอีกด้วยว่าชนานั้นเป็นผู้เล่นที่อยู่หลังกองหน้าตัวบนแล้วก็เชื่อมเกมของทีมด้วยการผ่านบอลสั้นได้ดีความคล่องตัวของเขามันคือ character ของเขาแต่มันกลับไม่ได้เข้ากันกับการเล่นของคาวาซากิ ปัญหามันจึงไม่ใช่เรื่องของความสามารถของเขาแต่มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์กันกับทีมซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ว่าการไปที่คาวาซากิของเขามันเป็นความผิดพลาด ในขณะที่คนต่อมานี่ก็คอมเมนต์เพิ่มเติมได้ว่า ชนานั้นถูกทำลายโดยคาวาซากิ โอนิกิแย่เกินไปในการใช้งานเขาซึ่งแฟนบอลคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า กับทีมคาวาซากิเนี่ยมันคงจะหมดคำถามแล้วล่ะ แต่แทนที่เขาจะกลับไปที่ประเทศไทยเมื่อมองในแง่ของอายุแล้ว ผมยังต้องการเห็นเขาเล่นให้กับสโมสรอื่นในเจลีกเช่นกัน ซึ่งจากตรงนี้ความคิดเห็นต่อมาที่เป็นแฟนบอลทีมเก่าของเขาก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ผมจะไม่ติดเลยนะถ้าเขาจะกลับมาที่ซัปโปโรแต่มันก็จะลำบากเมื่อมีสุภโชคอยู่ที่นี่แล้ว ผมคิดว่ามันเร็วเกินไปไหมที่เขาจะกลับไปที่ประเทศไทย ผมสงสัยว่ามันจะมีความต้องการจากบางทีมในเจลีก1หรือทีมที่เตรียมจะขึ้นชั้นในเจลีก2บ้างหรือไม่ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มองเรื่องนี้ด้วยว่า เขายังคง work สำหรับเจลีก1นะ ผมคิดว่าเขาเหมาะสมกับทีมอย่างนิงาตะที่เสียอิโตะไปหรือทีมอย่างคาชิวะและก็โชนันที่กำลังระบาด แต่ว่าจากตรงนี้แฟนบอลญี่ปุ่นคนต่อมาก็ได้มองถึงประเด็นนี้ว่า ผมไม่คิดว่ามันจะมีสโมสรในเจลีกที่ขับเคลื่อนเพื่อคว้าตัวเขาหรอกนะเพราะว่าราคาค่าตัวในการย้ายทีมของเขามันสูงแต่อย่างไรก็ตามคนต่อมาที่เป็นแฟนบอลของทีมซัปโปโรก็ยังได้มาคอมเมนต์แสดงความคาดหวังว่า ฉันต้องการให้คุณกลับมาที่คอนซะโดยที่ไม่ต้องกลับไปที่ประเทศบ้านเกิด ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้คาดหวังต่อไปอีกด้วยว่า ผมต้องการให้เขาได้มาอยู่กับคอนซะ ผมต้องการได้เห็นชนาในฟุตบอลของคอนซะในปัจจุบัน ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ผมก็รู้สึกเช่นกันว่าอยากจะเห็นเขาภายใต้ฟุตบอลของมิชาอีกครั้ง มันดูเหมือนว่าชนาจะเข้ากันกับระบบการเล่นของทีมในปัจจุบัน ซึ่งจากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมาที่เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลของทีมซัปโปโรและเป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ต่อไปอีกด้วยว่า ถ้าการย้ายทีมของชนามันจริงจังเราก็ควรที่จะคว้าตัวเขามานะเดิมทีทีมของเราก็ควรที่จะมีทั้งชนาแล้วก็เช็คอยู่แล้วไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของการเล่นเมื่ออยู่ด้วยกันทั้งสองคนแต่มันยังดีที่สุดในด้านของการตลาดมายังประเทศไทยด้วย การมีแนวรุกอย่างโอกาชิวะเช็คชนาลูคัสและก็อาซาโนะ ถ้าเราเป็นแบบนั้นได้มันก็จะน่าตื่นเต้นมาก ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นที่มีต่อข่าวการย้ายกลับมาเล่นในประเทศไทยของชนาธิป Songkrasin ที่ดูจะมีหลายคนที่รู้สึกอาลัยอาวรณ์ด้วยความเสียดายเพราะต่างก็เข้าใจกันถึงเหตุผลเบื้องลึกที่นักเตะไทยของเราไม่สามารถทำผลงานได้เฉิดฉายนักในสีเสื้อของทีมฟรอนตาเล่ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ถ้ามีความบกพร่องในการแปลและก็เรียบเรียงณตรงจุดใดผมเองก็คงจะต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ